สวัสดีนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมจะพาทุกคนเนี่ยมารีวิวบ้านนะครับ หลังนี้นะครับที่ผมเคยสร้างไว้ให้แม่นะครับ แล้วทำเองด้วยตัวคนเดียวนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าใช้งานจริงเนี่ยมาประมาณหนึ่งปีหน่อยๆแล้วนะครับ ผมสร้างเสร็จเนี่ยน่าจะประมาณสักเดือนตุลาปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งในเดือนนี้ก็เป็นเดือนธันวาแล้วนะครับ ก็ผ่านมาสักหนึ่งปี สองเดือนแล้วนะครับ ผมก็เลยอยากจะพามาอัปเดตว่าบ้านที่ผมเคยทำแล้วก็สร้างมานะครับ ถ้าใครติดตามมาเนี่ยต่างๆนะครับ ว่ามันยัง อยู่ในสภาพเป็นอย่างไรบ้าง มีส่วนไหนที่เสียหายทรุดโทรมอะไรอย่างไงบ้างนะครับผม เผื่อว่าเป็นแนวทางสำหรับท่านใดที่เข้ามาดูคลิปที่ผมเคยทำมาแล้วอยากจะรู้ว่าเฮ้ยไอ้ที่ผมทำเนี่ยสิ่งต่างๆเนี่ย มันใช้ได้จริงหรือเปล่า มันมีอะไรเสียหายหรือว่าพังไปแล้วบ้างอะไรแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะพามาไล่ดูตั้งแต่เริ่มต้นก็คือรอบนอกก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นสภาพ <coughs> นอกบ้านนะครับผมตั้งแต่ด้านข้างเลยนะ อ่าก็จะมีตรงนี้นะครับเป็นช่องด้านข้างห่างจากประมาณกำแพงเนี่ยห้าสิบเซนนะครับ นะครับตรงนี้ผมก็มีการปรับปรุงพื้นที่นะครับเมื่อก่อนก็จะเป็นพื้นที่ที่รกๆนะแล้วก็ปรับปรุงตรงนี้นะครับด้านข้างตรงนี้จะเป็นกระจก อ่ากระจกที่ผมทำเป็นวงกลมนะครับ นี่ ก็เป็นกระจกวงกลมแบบสไตล์ คาเฟ่อะไรพวกนี้นะครับก็ทำเป็นช่องไว้นะครับ แล้วก็ใส่เป็นกระจกสีดำด้านในเนี่ยเราจะมองเห็นด้านนอกนะส่วนด้านนอกมองเข้าไปเนี่ยจะไม่เห็นด้านในนะครับ ก็ยังใช้งานได้ดีนะครับตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็พวกกระจกอลูมิเนียมนะครับประตูอลูมิเนียมต่างๆเนี่ยที่ทำ นะครับอันนี้สั่งช่างตัดมาใส่ให้นะครับก็ยังใช้งานได้ดีนะครับโครงสร้างตัวบ้านนะครับหรือว่ากำแพง ผนังต่างๆเนี่ยไม่มีรอยร้าวอะไรเลยนะครับเท่าที่ผมลองเดินดูทั้งหมดนะครับไม่มีรอยร้าวแตกร้าวต่างๆนะครับของของตัวผนัง นี่ครับนี่ผนังนี้ที่ผมทำ ก็ยังใช้งานได้นะครับเห็นไหมผนังที่ผมทำเป็นลวดลายอันนี้มันเป็นข้างตัวบ้านผมก็เลยไม่ได้ซีเรียสเลยไม่ได้ทำแบบเรียบนะครับ ต้องบอกว่าโครงสร้างภายนอกนะครับถ้าดูเนี่ยยังใช้งานได้ดีทั้งหมดนะครับรวมถึงพื้นตรงนี้ด้วยนะครับพื้นหน้าบ้านที่ผมเคยทำนะถ้าใครติดตามมาตรงนี้ผมใช้เป็นโครงเหล็กมีการเทปูนไปใช้โครงเหล็กขึ้นมาแล้วก็ยิงด้วยตัวแผ่นพื้นนะครับที่เป็นไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับอันนี้หน้ากว้างหน้ากว้างอ่าหกนิ้วแล้วก็ยาวสามเมตรเนี่ยไล่ยิงยิงไปนะก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ นี่นะครับลักษณะแบบนี้นะพื้นรอบนอกเนี่ยผมใช้งบไปประมาณ สี่หมื่น นะครับ ที่มีการเทพื้นขึ้นมาแล้วก็ใส่แผ่นตัวนี้เข้าไป โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นรอบนอก พาดูรอบนอกคร่าวๆก่อนนะกันนะครับตัวบ้านก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็พื้นด้านนอกเนี่ยตรงนี้ผมก็เทด้วยหินเกล็ดทั้งหมดเลยนะผ่านมาหนึ่งปีก็ไม่มีหญ้าอะไรขึ้นนะครับหินเกล็ดก็ยังดีอยู่นะครับมีการใส่ตัวแผ่นรองพวกพลาสติกเข้าไปด้วยนะครับ โอเคนะครับอันนี้เป็นรอบนอกเนาะ ผมจะพามาดูบนหลังคานะครับ หลังคาที่ผมใช้นะครับ เป็นหลังคาเคลือบเซรามิกนะ ตัวนี้นะครับนี่ครับ มันจะมี texture ที่ต้องบอกว่า สากๆนะ ตรงนี้นะครับมีข้อดีนะครับ แล้วก็ข้อเสียที่เจออย่างหนึ่งก็คือผมสร้างบ้านนะครับ อยู่ใกล้กับต้นไม้นะ เวลาตัวใบไม้มันตกมานะครับ ตรงเนี้ย มันก็จะติดติดกับตัวแผ่นหลังคาอะไรอีกอย่างเนี่ยตัวหลังคาผมอะ มันเอียง slope น้อยด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้หญ้าพวกเนี้ย มาติดอยู่นะครับ ผมเนี่ยต้องคอยขึ้นมากวาดนะครับ แล้วก็ทำความสะอาด อยู่บ่อยเหมือนกันนะครับ ดังนั้น ตัวนี้ถือว่าเป็น อีกหนึ่งปัญหาที่เจอนะครับ ผมสำหรับใครจะใช้หลังคาก็ลองเลือกดูนะครับ แต่จริงๆผมว่าอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับหลังคาอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของ slope ด้วย slope ของผมมันน้อยนะอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า องศาเองนะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหานะ พวกน้ำต่างๆ ก็ไม่ได้รั่วไม่ได้ซึมอะไร แต่ข้อดีของหลังคาตัวนี้คือหนึ่งมันช่วยลดเสียงได้นะครับ เสียงเวลาฝนตกเนี่ยต้องบอกว่าเงียบเลยนะ ไม่ค่อยดังเท่าพวกหลังคาที่เป็นหลังคาเหล็กนะครับ เนี่ยผมก็ใช้ทั้งนู่นด้วย ลงรถด้วยอะไรด้วยนะครับเนี่ยครับอันนี้ก็มาหามาดูประมาณนี้นะครับ หลังคาก็ยังดีอยู่ ข้อดีคือลดเสียงแล้วก็เรื่องของความร้อนก็ช่วยได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในบ้านกันบ้างนะครับ โอเคนะครับ ด้านในตัวบ้าน อ่าเท่าที่ผมดูทั้งหมดเลยในตัวบ้านนะครับ ก็ยังดีอยู่นะครับ ไม่มีอะไรเป็นเกิดปัญหาอย่างเช่นฝ้าต่างๆเนี่ยนะครับ ผมตอนแรกผมก็คิดว่ามันอาจจะมีการร้าวหรือว่าแตกร้าวอะไรพวกเนี้ย ต้องบอกว่าฝ้าก็ยังใช้งานได้ดีนะเนี่ยครับ มาดูตอนนี้หนึ่งปีแล้ว นะครับ ที่ทำไปทั้งหมดยังไม่มีปัญหานะครับ ผมเนี่ยครับก็พามาดูนะ ในบ้านก็ถือว่าโอเค ช่วงกลางวันเนี่ยก็ไม่ร้อนนะครับ เพราะว่าถ้าใครดูมาตอนตอนที่ผมทำเนี่ยตัวฝ้าเองเนี่ยผมก็มีการใส่ตัวฉนวนกันความร้อนไปด้วย ต้องบอกบ้านหลังนี้จะเย็นมากๆเลยนะครับ แล้วก็ผนังผมก็ใช้เป็นอิฐมวลเบาทั้งหลังเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ผนังต่างๆ ก็ด้านในไม่มีรอยลงรอยร้าวอะไรเลยนะครับ ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ ให้ดูรอบๆนะครับ ประมาณนี้ โอเคเนี่ยห้องตัวห้องนะครับจะกว้างอยู่ อ่าสี่เมตรนะครับ ความกว้างของห้องนะสี่เมตร แล้วก็ยาวหกเมตรนะครับ ก็จะเป็นห้องนอนมีที่นั่งเล่นต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกวงกลมที่ผมได้บอกไป จะมองออกไปเห็นด้านนอกนะครับ แบบนี้เลย นะครับ มีการติดม่านม่านก็เป็นแบบสองชั้นนะครับ ลักษณะแบบนี้นะ อันนี้ก็เป็นห้องนอนนะครับ ส่วนห้องน้ำที่ผมทำไว้นี่นะครับ ขนาดความกว้างสองเมตรนะครับ นี่กว้างสองเมตร แล้วก็ยาวสามเมตร แนวนี้นะครับ แบ่งออกเป็นโซนโซนแห้งนะครับสองคูณสองแล้วก็โซนเปียกหนึ่ง หนึ่งคูณ สองเมตรนะครับหนึ่งเมตร แล้วก็ ตรงนี้สองเมตรนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆครบนะครับ ห้องน้ำ นี่ครับแบบนี้เลยที่ท่านใดเคยติดตามมานะครับ ต้องบอกว่าห้องน้ำของผมก็ยังใช้งานได้ดีนะครับ ประมาณนี้ห้องนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็พามาอัปเดตมาดูนะครับ บ้านประมาณนี้เลยนะครับ หลังจากที่ผ่านมาประมาณหนึ่งปี สองเดือนแล้วนะครับ หลังจากที่สร้างเสร็จนะ ต้องบอกหลังจากที่สร้างเสร็จนะครับ ใช้งานมาหนึ่งปีสองเดือนแล้วนะครับ ก็ยังใช้งานได้ดีทุกอย่างนะครับผม เผื่อท่านใดที่เข้ามาดูคลิปผมที่ผมสร้างบ้านให้แม่นะครับ แล้วอยากจะทราบว่า เอ้ย มันผ่านมาปีกว่าแล้วนะ สภาพบ้านมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แต่บอกยังใช้งานได้ดีนะครับ เดี๋ยวผ่านไปอีกสักสองปีสามปีแล้วผมก็จะมาอัปเดต ให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็น่าจะพามาดูไว้ประมาณนี้นะครับ เป็นการมาอัปเดต อ่ะตัวบ้านให้ดูนะครับ หรือท่านใดนะครับมีคำถามอยากจะสอบถามต่างๆนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ ส่วนงบประมาณนะครับ ผมบอกก่อนเลยว่างบประมาณบ้านหลังนี้ที่ผมเคยทำไปนะครับแล้วผมเคยอัพคลิปไปแล้วนะครับ ก็คือตั้งแต่ทำบ้านรวมถึงตัวบ้านรอบนอกเนี่ยมันใช้งบไปอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ค่าวัสดุเท่านั้นไม่รวมค่าแรงเลยเพราะบ้านหลังนี้ผมทำเอง นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับท่านใดที่ มีคำถามนะครับ อยากจะสอบถามก็สามารถคอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะ เดี๋ยวผมจะ มาตอบนะครับ เผื่อท่านใดจะมีคำถามนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็พามาอัปเดตนะครับ บ้าน ที่ผมสร้างไว้นะผ่านมาหนึ่งปีกว่าๆแล้วนะครับ ไว้ประมาณนี้นะครับผม ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ